ออมเงินปีละ 120,000 บาทนะครับผมได้รับเงินคืนปีละ 25,000 บาทนะครับผมสวัสดีครับคุณพ่อแม่ครับวันนี้เราก็อยู่ใน episode 2นะครับนะ episode 2เนี่ยจะพูดตั้งแต่ปีที่ 16 เป็นต้นไปว่าจะได้รับเงินคืนเท่าไหร่และได้รับเงินคืนอย่างไรนะครับผมสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ดู episode 1เนาะอยากให้ย้อนกลับไปดูก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะงงเนาะเดี๋ยวจะงงนะครับผมเรากำลังพูดถึงการออมนะครับผมใน Happy Wealthy นะครับผมย้อนนิดนึง Happy Wealthy 90 15นะครับผมรับเงินคืนนะปีละ 25,000 บาทฝากเท่าไหร่ครับผม 120,000 บาท ฝากแค่ 15 ปีได้รับเงินคืนตลอดไปนะครับอันนี้เราอยู่ที่ episode 2เดี๋ยวเรามาดูครับผมหลังจาก 15 ปีไปแล้ว เมื่อกี้นี้เราฝากไปแล้ว 15 ปี แล้วปีที่ 16ล่ะเป็นไงคุณอาร์ตเนี่ยครับมีลูกคุณพ่อคุณแม่ถามว่าอ้าวแล้ว 16 ปี ปีที่ 16 จะได้รับเงินคืนต่อไปเหรอหยุดฝากไปแล้วนะหยุดออมไปแล้วนะยังได้คืนอีกเหรอต้องบอกว่ายังได้คืนอยู่ครับคุณพ่อคุณแม่ครับเดี๋ยวมาดูครับผม หลังจากปีที่ 16 ไปแล้วนะครับผมตรงนี้นะฮะเดี๋ยวลบก่อนนิดนึงนะฮะลบก่อน หลังจากปีที่ 16 ครับผมเดี๋ยวเริ่มปีที่ 16 เนาะเมื่อกี้เราหยุดปีที่ 15 เราหยุดฝากนะครับผมปีที่ 16 ครับผมเรายังได้นะครับผม ยังได้เงินคืนต่อไปเรื่อยๆปีที่ 16 17 18 19 20 ไล่ไปเรื่อยๆครับผมไล่ไปได้รับเงินคืนนะครับผม 25,522 บาทไปเรื่อยๆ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 ครับผมไปเรื่อยๆจนถึงอายุ 60 ครับผม หมายความว่าปีที่ 16 เราหยุดออมแล้วครับคุณพ่อคุณแม่ครับเราหยุดออมแล้วนะแต่ว่าฟิลิปไม่หยุดจ่ายเงินคืนยังได้เงินคืนไปเรื่อยปีละ 25,000 25,000 25,000 รับไปเรื่อยๆครับผมรับจนกว่าจะไม่อยากจะรับเลยรับไปรับไปจนถึง 60 ปีนะครับผมอายุ 60 นะตัวเล็กลูกของคุณพ่อคุณแม่อายุ 60 ตรงนี้ครับผม นะฮะเดี๋ยวอาจจะอยู่ที่ 60 ก่อนเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า 60 ครับผมจะเป็นปีสุดท้ายแล้วที่เราจะได้รับเงิน 25,000 บาทนะครับผม รวมนะครับผมรับมาตั้งแต่ปีแรกจนถึงอายุ 60 เงินคืนนะครับผมรับรวมมาเนี่ย 1,531,335 บาท.60 สตางค์นะครับผม แล้วก็ ตรงนี้นะครับผมเป็นมูลค่าเวนคืนมูลค่าเวนคืนคืออะไรคือการปิดบัญชีนะครับผมปิดบัญชีเอาเงินก้อนออกมา หมายความว่าได้2เด้งเหรอคุณอาร์ตถูกต้องครับคุณพ่อแม่ครับถ้าในกรณีที่ปีที่ 60นะผมเราปิดกรมธรรม์นะครับผมนะเงินที่เรารับมาแล้วคือ 1.5 ล้านแล้วปิดนะผมกรมธรรม์ปีที่ 60 รับเงินอีก3 ล้านกลับคืนไปครับคุณพ่อคุณแม่ครับ ดีไหมครับผม ดีมากๆถูกต้องไหมเท่ากับว่าเราออม 1.8 ล้านนะครับผมรับเงินคืนมา 1.5 ล้านแล้วถ้าปิดกรมธรรม์ปีที่ 60 รับไปอีก 3 ล้านเท่ากับว่ารับไปประมาณเท่าไหร่ครับผมประมาณสัก4 ล้านเนาะตีไปกลมๆก็4 ล้าน 5ประมาณ4 ล้าน 5 4 ล้าน 6ออม 1.8 ล้านครับผมรับไป4 ล้าน 6คุ้มไหมฮะ คุ้มมากๆครับผมและคุ้มอย่างนี้นะครับผม จับตาดูปีที่ 61 เป็นต้นไปครับ จะมีอะไรให้คุ้มกว่านี้อีกครับคุณพ่อแม่ครับยังไงแล้วเดี๋ยวเรามาดูใน episode 3นะครับผม รับเงินคืนยังไงหลังจากอายุ 61 ไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใน episode 3ครับ สวัสดีครับ